สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้ ข้อมูลในการนวดรักษาแผนไทยโบราณกันนะคะ การนวดมีสองประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง นวดแบบราชสำนัก สอง นวดแบบเชลยศักดิ์ การนวดแบบราชสำนักหรือศักดินานั้น ใช้นวดกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เจ้าขุนมูลนาย ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า ผู้ชรา คนที่เจ็บป่วยไข้จึงต้องนวดโดยใช้นิ้วมือฝ่ามืออย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ต้องนวดแผ่วเบา ซึ่งวงการแพทย์เรียกว่าอายุรกรรม อนาคาบีให้เน้นในการนวดรักษานะคะ <coughs> การนวดแบบเชลยศักดิ์คือการนวดให้แก่ชาวบ้านที่ทำไร่ทำนา บุคคลที่ตรากตรำทำงานหนักทั่วไป คนที่ใช้แรงงาน เราจึงต้องนวดโดยใช้เท้า ใช้ข้อศอก ใช้เข่า เพราะต้องการให้ใช้นวดแบบรุนแรง ประวัติในการนวดในครั้งนี้ ได้มาจากพระฤาษี พระมุนี นักบวช ซึ่งท่านเหล่านี้ได้คิดค้นกันขึ้นมา ซึ่งเรียกว่าฤาษีดัดตน จุดสำคัญในการนวด เราต้องรู้โครงสร้างส่วนต่างๆของร่างกายคนเราเสียก่อน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญ อนาคามีให้เราเน้นด้านการรักษา ซึ่งโรคบางโรค แพทย์แผนปัจจุบันนั้นอาจจะต้องผ่าตัดส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเราออกไป บางครั้งผลที่ออกมาก็กลายเป็นผลเสีย อาจทำให้ร่างกายส่วนนั้นพิการ อาจทำให้มือรีบเท้ารีบ อัมพฤกษ์อัมพาตได้ก็มี เราจึงเน้นในด้านการรักษามากกว่า การคลายเมื่อย การนวดให้เรานวดส่วนหนึ่งส่วนใดที่เป็นร่องนวดได้หมด เส้นทุกเส้นอยู่ใต้ร่องนั่นเอง การนวดมีสี่ประเภทคือ หนึ่ง นวดกระดูกเพื่อให้เส้นหย่อน สอง นวดเส้นเอ็นเพื่อให้ผ่อนคลายการปวดเมื่อย สาม นวดเส้นประสาทเพื่อให้ผ่อนคลายความตึงเครียด สี่ นวดกล้ามเนื้อเพื่อให้ผ่อนคลายความเจ็บป่วย เจ็บปวดและขยายตัว